ของออนไลน์เห็นไหมคะ ว่าจะมีเรื่องใครใครบ้างที่คะว่าทุกวันนี้โลกดิจิทัลไปไกลแล้ว ใครไม่มี TikTok บ้างตัวแจกให้เขาจะสอนเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็เครื่องมือต่างๆนะคะก็
ข้อสิบข้อไหน ไม่ใช่ความหมายของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ห้างเลยแค่ผ่านอินเทอร์เน็ตก็ใช้ได้นะคะ อีคอมเมิร์ซนะ e-commerce curriculum นี่ยังไม่มีใครถูกเลยข้อใด
นี่
ไปถึงข้อไหนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ คู่มือมีน่ะ
เออคุณครูเอาให้น่ะนะ จากอะไรเกษตรโดยเฉพาะนะจากอันนี้จากอะไรซื้อจากไหน อันนี้จะเป็นข้อจะเป็นหลักเกี่ยวกับการก็ดู อ่าตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าพยายามหลังจากนั้นก็พยายามดูรีวิวที่เขาเม้นตอนนั้นสั่งรู้สึกว่าจะเป็น จะเป็น แบรนด์เนมก็จะราคาถูกลงแล้วก็เอฟเอาแต่ว่าเราต้องชอบในความเสียหายที่เราสั่งจริงต่อไปว่า กล่องก็พังต้นเลยไม่เคยซื้อออนไลน์ มีไหมคะของออนไลน์แล้วไม่ได้ตามอย่างที่เราซื้อมีไหมคะอ่าเช่นอ่าที่เว็บไซต์นี้ก็จะเป็นสินค้าเกษตรที่ที่เกษตร อาหารแล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคกรรมทำมือก็คือทำเองเนี่ยนะคะของใช้ตกแต่งบ้านสามารถเปิดบริการออนไลน์ได้ฟรีไม่มีเงื่อนไข เสื้อผ้าเด็กอันนี้เป็น อาหารที่ซื้อนี่เขาเรียกว่าผู้บริโภคตัวนี้จะเยอะเช่นพวกความสวย
อ่าตอนนี้กำลังเป็นการ อ่าสาธิตการถ่าย รูปเพื่อใช้เป็นรูปโปรไฟล์ในการทำกิจกรรมของโครงการดิจิตัลค่ะ หอมได้กินแน่เฮ้ย กินสิว่าเขาในข้างในแต่ว่าเนาะ
องศาแล้วก็มุมในการถ่ายสำคัญนะ แล้วก็ ในพวกนี้เนี่ยจริงๆถ้าทำสวยๆมันเราก็สามารถจะถ่าย